ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อ วิริยังค์ สิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
สวัสดี วันนี้ มีเรื่องที่จะ พูดให้ท่านทั้งหลายฟัง ถึงเรื่องว่าความลับในที่แจ้ง ท่านทั้งหลาย มนุษย์เราที่เกิดขึ้นมาและมีความเป็นอยู่ได้ ไม่บ้าใบ้เสียจริต ไม่ เป็นบุคคลที่ไร้สมรรถภาพ ก็เพราะว่าเรามีสมาธิ เรามีสมาธิมาโดยธรรมชาติ ทุกคนในโลก ไม่ว่าท่านผู้ใดชาติใดภาษาใด ต่างคนต่างมีสมาธิมา ถ้าคนไหนไม่มีสมาธิ คนนั้นก็ต้องเข้าโรงพยาบาลโรคจิต คนไหนไม่มีสมาธิ ก็เป็นคนเต็มที่ไม่ได้ คนขับรถถ้าไม่มีสมาธิ รถก็คว่ำ ถ้าหากว่าทำการงานอะไรไม่มีสมาธิ การงานก็ไม่เป็นการเป็นงาน ถ้าจะท่องมนต์บนจดจำ พวกมนต์ทั้งหลาย พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ต้องมีสมาธิ ถ้าไม่มีสมาธิ ก็ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นโลกทั้งมวลพากันอาศัยสมาธิ แต่ทำไม โลกทั้งมวลจึงได้มองข้ามสมาธินี้ไปเสีย ไม่รู้ว่าพากันไปเอาอะไรต่ออะไร ซึ่งมันก็ ไม่ค่อยจะถูกต้อง ถ้าหากว่าเรามาช่วยกันพัฒนา สมาธิที่เราพากันมีอยู่ในปัจจุบันนี้ ให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มนุษย์จะมีความสุขเพิ่มขึ้น เวลานี้สมาธิได้ขาดแคลนลงไปตามลำดับ เมื่อสมาธิขาดแคลนลงไปตามลำดับสติ ที่มีอยู่ในมนุษย์ก็จะต้องขาดแคลนลงไปตามลำดับ แต่ว่า ในปัจจุบันนี้ มนุษย์ทั้งหลายมีสมองปราดเปรื่องสามารถคิดอะไรต่างๆได้แต่ก่อนไม่เคยเรือบินมีเรือบิน เดี๋ยวนี้ก็คิดเป็นเรือบิน เรียกว่าเหาะไปในอากาศได้ แต่ก่อนไม่มีโทรศัพท์ไม่มีโทรทัศน์เดี๋ยวนี้ก็คิดเป็นโทรศัพท์โทรทัศน์ได้ แต่ก่อนไม่มีคอมพิวเตอร์เดี๋ยวนี้ก็คิดคอมพิวเตอร์ได้ สารพัดที่มนุษย์คิดได้ทั้งอาหารทั้งที่อยู่ทั้งยาแก้ไข้ สารพัด พอคิดขึ้นมาได้ แต่เราทำไม จึงไม่คิดพัฒนาสมาธิเนี่ย ให้มันเจริญยิ่งเหมือนกันกับเราคิดโทรศัพท์คิดเรือบิน คือให้สมาธิเนี่ยสามารถ พัฒนาได้ทุกคนในโลกเนี่ยเรียกว่าสามารถพัฒนาได้เพราะว่าสมาธินั้นคือเป็นการผลิตพลังจิต ในคนทั้งหลายที่พากันมีสมาธิอยู่ปัจจุบันนี้เรียกว่าเป็นสมาธิธรรมชาติ สมาธิสมาธิธรรมชาตินี่ก็ยังทำประโยชน์ให้มนุษย์ได้พากันอยู่กันอย่างเป็นมนุษย์ อย่างเป็นมนุษย์ที่เราพากันเห็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ย อาศัยสมาธิแท้ๆเมื่อถ้าหากว่าเราพัฒนาเหมือนกับเรา ที่เขาพัฒนาคอมพิวเตอร์หรือเขาพัฒนาเขื่อนต่างๆที่มันเป็นไฟฟ้าขึ้น แม่น้ำที่ไหลลงมาฝนที่ตกลงมาจากท้องฟ้าสู่ผืนแผ่นดิน แล้วก็ลงมาเป็นแม่น้ำลำคลอง สมัยก่อนนั้น ก็ปล่อยให้ทิ้งลงทะเลเปล่าๆไม่ได้ทำประโยชน์อะไรกับน้ำกับแม่น้ำเหล่านั้น ปัจจุบัน มนุษย์ทั้งหลายมีความคิดถึงขั้น กั้นเป็นเขื่อน กั้นเป็นเขื่อนเพื่อให้น้ำสะสมอยู่แล้วเวลาต้องการก็ปล่อยให้น้ำออกจากเขื่อน การปล่อยให้ออกน้ำไม่ออกจากเขื่อนก็เป็นแรง สามารถที่จะผลิตไฟฟ้าได้ แม่เขื่อนที่ผลิตไฟฟ้าได้ในโลกนี้มหาศาล เป็นไฟฟ้าเมื่อไปเป็นไฟฟ้าก็กลายไปเป็นแสงสว่างก็กลายไปเป็นพลังงานก็กลายไปเป็นสิ่งต่างๆสารพัดเกิดขึ้นจากไฟฟ้ามหาศาล ก็เกิดขึ้นมาจากการที่ เขาได้กั้นเขื่อนคือเขื่อนเนี่ยกั้นจากแม่น้ำธรรมชาติไม่ให้ไหลไปลงทะเลเปล่าๆเช่นเดียวกันกับ มนุษย์เราถ้าหากว่ามี เทคนิคในการที่จะสร้างสมาธิเนี่ยให้มันเป็น standard คือให้มันเป็น สิ่งที่สามารถทำได้ทุกคนในโลกนี้แล้วก็ เป็นสมาธิที่ว่าไม่ต้องมีใครเป็นเจ้าของ สามารถที่จะสร้าง สมาธิขึ้นมาเหมือนกันกับเขาสร้างเขื่อน เขาสร้างสมาธิขึ้นมานี่ก็การสร้างสมาธิขึ้นมาก็คือการสร้างให้พวกเราสามารถทำสมาธินี้ให้ผลิตพลังจิตขึ้นมาได้ เมื่อเราสามารถ ที่จะ ผลิตพลังจิตขึ้นมาได้พิเศษพิเศษกว่าธรรมดาคือธรรมดานี่ก็พออยู่กันได้แล้วมนุษย์เนี่ย แต่ถ้าหากว่ามาทำสมาธิเกิดพลังจิตมีพิเศษขึ้นมาขึ้นมาสักไม่มากหรอกประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มนุษย์จะอยู่ด้วยกันด้วยความเป็นสุขไม่ต้องมีสงครามไม่ต้องมีฆ่าฟันรันแทงกันอยู่กันด้วยความเป็นสุขเพราะอะไร เพราะว่าเมื่อเราทำสมาธิที่ถูกต้องหมายความว่าสมาธิไม่ใช่ว่าทำสมาธิ เอาจนกระทั่งไม่รู้ตนรู้ตัวอะไรอย่างนั้นให้ทำสมาธิขั้นพื้นฐาน เพราะว่าเราเป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเราเป็น เราเป็นอยู่ด้วยสมาธิขั้นพื้นฐาน เราพัฒนาสมาธิขั้นพื้นฐานไม่ใช่วิปัสสนาคือพัฒนาสมาธิเนี่ย ให้มันเป็นประโยชน์ อย่างพระพุทธเจ้าของเราน่ะพระองค์ได้พัฒนาสมาธิ อันดับแรกที่พระองค์ได้ก็คือปุพเพนิวาสานุสติญาณ นั่นแหละคือสมาธิแล้วก็อันดับที่สอง พระองค์ได้จตูปาตญาณคือหมายความว่าตอนเที่ยงคืน ได้จตูปาตญาณก็ได้ดวงตาทิพย์อย่างนี้นี่เกิดขึ้นจากสมถะวิปัสสนานั้นได้เกิดขึ้นในตอนค่อนจะแจ้งสี่ชั่วโมง เนี่ยเพราะฉะนั้นปุพเพนิวาสานุสติญาณแล้วก็จตูปาตญาณ จึงได้เป็นกำลังให้พระพุทธเจ้าได้สามารถเผยแพร่พระพุทธศาสนาอย่าง กว้างขวาง ถ้าทั้งหลาย สมาธิเนี่ย ถ้าหากว่าทำจริงๆแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้ยากอะไรเพราะอะไรเพราะว่ามีหลักมีเกณฑ์อยู่แล้ว ถ้าหากว่าใครไม่รู้ยังไม่เข้าใจก็สามารถไปศึกษาสมาธิภายใต้สถาบันพลังจิตตานุภาพก็จะมีสมาธิเพื่อผลิตพลังจิตให้แก่ทุกๆคนที่ต้องการ ไม่ว่าบุคคลผู้นั้นจะเป็นชาติใดภาษาใดหรือใครก็ตามสามารถที่จะเข้าไปศึกษาสมาธิภายใต้สถาบันพลังจิตตานุภาพ สมาธิภายใต้สถาบันพลังจิตตานุภาพคือ การสร้างพลังจิตและสะสมพลังจิต เมื่อสะสมพลังจิตเข้าขั้นแล้วนี่มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะต้องเกิดประโยชน์มหาศาลคนเราอยู่ด้วยกันในโลกนี้มากมายเป็นพันๆล้าน ความเห็นก็แตกต่างกันเมื่อเป็นเช่นนั้นความขัดแย้งก็ต้องเกิดขึ้นในโลกนี้เมื่อความขัดแย้งเกิดขึ้นแม้เท่าเพียงเท่าหัวไม้ขีดไฟนิดเดียวเท่านั้นมันก็ทำอันตรายให้เกิดความแตกแยกให้เกิดความวุ่นวายสารพัดเพราะว่าควบคุมจิตใจไม่ได้ พลังจิตไม่เพียงพอ เอ่อ มันก็เป็นอันตรายต่อครอบครัวเป็นอันตรายต่อสังคม เป็นอันตรายต่อประเทศชาติเป็นอันตรายต่อโลก เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าได้พากันมาพยายาม เพื่อที่จะช่วยกันเผยแพร่สมาธิให้กว้างขวางให้คนทั้งหลายได้สามารถทำสมาธิสร้างพลังจิตขึ้นมา ยกระดับความเป็นสมาธิขึ้นมา ให้เหมือนกันกับเขาสร้างพัฒนาเขื่อน ที่เขาสร้างเขื่อนนั่นน่ะแต่ก่อนน้ำมันไหลไปเฉยๆ เออมันไม่ได้ประโยชน์อะไร เมื่อเขาสร้างเขื่อนแล้วมันก็กลายเป็นไฟฟ้ามันได้ประโยชน์มหาศาลเพราะเขามีเทคนิคในการสร้างเพราะฉะนั้นเทคนิคในการที่ทำสมาธิเพื่อพลังจิตภายใต้สถาบันพลังจิตตานุภาพนั้นมีอยู่ครบถ้วนเพื่อที่จะให้ทุกคนทุกหมู่ทุกเราทุกชาติศาสนาไม่ว่าที่ใดก็ตามสามารถเข้ามาเพื่อที่จะศึกษา สมาธิได้เพราะฉะนั้นเมื่อ สร้างสมาธิมีพลังจิตก็สามารถควบคุมจิตใจของตนได้เมื่อสามารถควบคุมจิตใจของตนได้ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมาใหญ่โตมโหฬารสามารถลดระดับลงมา เมื่อพ้นขีดอันตรายเป็นประโยชน์ต่อครอบครัวเป็นประโยชน์ต่อสังคม เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและเป็นประโยชน์ต่อโลก นี่นี่คือความลับในที่แจ้งท่านทั้งหลาย ความเรารู้อยู่มีสมาธิอยู่แต่เราไม่รู้ว่าเรามีสมาธินี่คือความลับในที่แจ้งสวัสดี
สาธุ